สุดอินสตาแกรมเหมือนโกรธ
เอาตรงไหนดีกว่า
เหมือนโกรธใครมาตรงที่มีตัว
<laughs> เปล่าเปล่า
เอาโกรธก่อน
ตัวสัตว์ประหลาดหนึ่งตัวอะ
คือคือไม่ได้โกรธคืออยากจะบอกท่านผู้ชมแล้วก็บอกพี่ๆผมเป็นคนที่เป็นคนตรงๆนะครับผมเป็นคนที่แบบเออเราเป็นคนแบบนี้เราอยากให้ทุกคนมองเราแบบนี้เหมือนที่ผมบอกว่าถ้าใครให้ใจเราเราควรให้ใจเขาไปมากๆนะครับผมผมก็ถ้าใครไม่ดีกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คูณสองเข้าไป
เออเออ
นะครับผมไม่ไม่มีอะไรหรอกครับ
กลัวไหมคะว่ามันจะมีกระแสออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออว่าแพทเป็นคน
ว่าเราแรงหรืออะไร
คืออยากจะบอกว่าผมเป็นผู้ชายที่บอกตรงว่าเป็นผู้ชายตรงๆ
ค่ะ
คือเป็นผู้ชายที่แบบมีอะไรพูดตรงๆไม่ไม่ชอบอะไรชอบอะไรก็บอก
อืมอืม
นะครับใครใครที่ตามติดตามผมหรือว่าใครที่ติดตามอินสตาแกรมผมจะรู้ว่าผมนิสัยยังไงมีมุมเล่นบ้างมีมุมซีเรียสบ้างมีมุม ติงตองบ้างมีมุมความรักก็มีอกหักก็มีเศร้าก็มีมีทุกอย่างครับ
อืม ค่ะค่ะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืม ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
แล้วก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครด้วย
ใช่ครับผมว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ตอนนี้มีความรู้สึกแบบนี้หมดแค่พูดหรือไม่พูดแค่นั้นเองครับผม
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
แล้วมีกรณีที่สองที่ไปลงว่า ไปลงภาพที่แบบเหมือนจะหอมแก้มผู้หญิงนะครับ
อ่าอันที่ไหนครับ
อืม
เร็วๆเนี้ยวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับพี่นม
ครับ อ๋อที่หอมแก้ม
ภาพนั้นคืออะไร
อ่าใช่ที่บอกว่าไอ้กระแสแรง
อ๋อ
อ่า
เงา
คือมันจะมีช็อตหนึ่งที่ ลูกเขาบอกพ่อกับแม่ไม่ว่า
ค่ะ
ไม่ว่าผอเนี่ยจะทำไม่ดีกับแม่ขนาดไหน
อืมอืม
อ่าฮะ
แม่ก็ไม่เคยหมดรักคำนี้มันปี๊ดมาก
เออ มันโดนใจ
โอ้ยพี่คำนี้มันแบบบอกตรงว่ามันเป็นคำที่แบบเฮ้ย ใครฟังก็โดน
อ่าฮะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ไม่รู้คนข้างๆหอมไว้ก่อน
แล้วตกลงใครอะ
แล้วแล้วใครครับ
อะไรนะครับ
คนนั้นคือใครอะ
แล้วลูกของใครอะครับ
หลายๆคน บอกว่าใบเตยใช่ไหม
ต่างๆกันนะ
บอกว่าไม่หลายๆคนบอกว่ามะเฟืองใช่ไหมบอกว่าไม่
ไม่ อืม
ติดตามเอาเองครับผม
อ่า
ติดตามมาเองคือ
แล้วสรุปว่าใครล่ะ
แรงเงาจบแล้วผมเฉลยครับ <laughs> ต้องติดตามฮะของแบบนี้ครับจะบอกไตไม่ได้ นะครับ
อ่า
แปลว่าเราจะมีช็อตที่สองตามมาอีก
อ่า
เดี๋ยวดูตอนวันเกิดแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวดูตอนวันเกิดดีกว่า
จะเฉลยในวัน
อืม
เอาไม่ไม่เฉลยครับค่อยๆแย้มครับ
ค่อย
คือมันจะเป็นครึ่งหน้าแล้วมันปริศนาแล้วแบบทุกคนจะถามว่าใคร
ๆเออ
ครับ
โอ้โหเป็นฟันอีก
แต่ตอนนี้ก็คือทุกคนทายมาน่ะผิดหมดใช่ไหมครับ
นี่ครับ หมดผิดหมดครับผิดหมดครับ
เออ อืม
ผิดหมดจริงๆครับ
ใช่สาวตัวจริงของเราหรือเปล่า
สาวตัวจริงของผมถ้าแต่งงานคือตัวจริงถ้ามั่นคือตัวจริงนะ
เออ
อืม
ครับในสายตาผมแบบนี้
ค่ะ
คงไม่ใช่คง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 ไม่ใช่คือแบบผมจะไม่บอกว่าเป็นเป็นแฟนหรือว่าเป็นอะไร
จะไม่สร้างสถานะให้เขา
จะไม่สร้างสถานะเพราะว่าอะไรหนึ่ง เราไม่อยากไปแบบว่าเอ้ยเธอต้องเป็นของฉันนะอะไรของฉันนะ
อืมไม่อยากตีกรอบ
ไม่อยากตีกรอบ
อืม
เอาไปอย่างนี้ก่อนอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนถ้ามันใช่มันคือใช่
อืมแล้วเต็ม
ถ้ามันไม่ใช่ก็ อย่างน้อยก็แค่เคยรักกันครับ
อืม เต็มไม่กลัวเขาจะน้อยใจหรอเต็มไม่ตีกรอบให้เขาแบบเนี้ย
เวลาผมคุยกับใครผมทำอะไรผมบอกตรงๆว่าเป็นยังไง
อืม
ผมจะไม่ผูกมัดหรือว่าตีกรอบเขาทุกคนไม่ชอบใครตีกรอบฮะผมบอกตรงครับ
อืมเขาเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจฮะ
อืมแสดงว่าก็ยอมรับว่าเป็นคนคุยแล้ว
ครับ พี่ผมยี่สิบแปดแล้วนะครับผมไม่ใช่สิบเจ็ดสิบแปดที่ต้องแบบเฮ้ยงงแงงงแงไม่ใช่ผมก็ต้องมีคนคุยแล้วดิครับพี่
อืม
ผมก็เหมือนท่านผู้ฟังนะครับท่านคนที่ดูอยู่หน้าทีวีนะครับ
ค่ะ
กินขี้พี่นอนเหมือนกันครับ เห็นใจผมนะครับดาราก็คนเหมือนกันครับมีความรู้สึกมีเสียใจมีร้องไห้ครับ
คนนอกใช่ไหม
อะไรนะฮะ
คนนอกวงการใช่ไหม
เป็นคนนอกวงการไหมครับ
ผมบอกแล้วว่าไว้เป็นปริศนา
แปลว่า
ที่ไม่อยากให้เขาคือหนึ่ง บางครั้งเราก็ไม่อยากให้ เขาเสียเพราะเราเหมือนกันนะอืมเราก็ให้เกียรติเขาเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เพราะเขาก็ไม่ชอบว่าวุ่นวายกับนี้มากมายฮะ
อืมอืมก็เรียกว่าเข้าใจซึ่งกันและกัน
อือฮึ ครับ
วันเกิดเมื่อไหร่
วันเกิด ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ครับอือฮึ
อ่า เป็นไงบ้างปีนี้ครับ
ก็ปีนี้ก็วันเกิดยิปก็อยู่กับพ่อแม่ก็จะไม่ไปเที่ยวไหนครับ
เตรียมของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมครับ
ปีนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยก็คือกอยากจะกลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่กลับไปอยู่กับคนที่ให้กำเนิดเรามาครับ